สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุขุสุขคนสมองสุบานนะคะ วันนี้โบแฟมิลี่สิพาไปทำงาน ทำเวียกนะคะ วันหยุดนะคะ ทักทาย วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ของพี่น้องเด้อ หาอันนั้น หาอัน บักกระจกก่อน กระจกอยู่ไสเนาะ จอบจอบจอบ จอบอยู่ไหนเนาะจอบ หาจอบพี่น้อง หาจอบได้ หาจอบก่อน อ้าวจอบบ่เห็น จอบบ่เห็นคือสิได้ขุดบาดนี้ ว่าสิมา เฮ็ดผักสวนครัวนี่ค่ะ หน้าบ้าน ถากหญ้าแล้วก็สิขุด ขุดแปลง ไปปลูกผัก สวนครัว ข้อยบ่แม่นบ่เวทหาจอบบ่เห็นบัดนี้ หาจอบก่อน เห็นแล้วค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ จอบ บ้านหนูเอิ้นบักกระจก ภาษาไทยเรียกจอบนะคะ มีจอบมีเสียม อันนี้จอบจะเป็นด้าม แล้วก็ นี่หมากจอบ <laughs> จอบจะเป็นแบบนี้ เด้อพี่น้องเด้อ มา ถากหญ้าพี่น้องถากหญ้า ถากหญ้าก่อน ไปใส่เบ็ดหาปลาหากบ ขุดอันปีนดินเฮ็ดแปลงบักพริก โอ้ แม่นเฮ็ดแปลงปลูก ผักชีหอม ชีขิวนะคะ ผักชีไทย ผักชีลาว เบี้ยบักพริกค่ะพี่น้อง หดแล้ว เรียบร้อย ฉีดยากันเชื้อราเรียบร้อย บักพริกนี่เราต้อง หว่านต้องรองพื้นปุ๋ยนะคะ ปูนขาว บัดนี้มันเกิดได้ส่ำนี้ได้สิบห้ามื้อ ได้สามอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็ประมาณยี่สิบมื้อเนาะ นี่ ส่ำนี้ค่ะ ก็หว่านปุ๋ยอีก สูตรโบแฟมิลี่ค่ะ หว่านปุ๋ยอั่นสูตรสิบห้าสิบห้านะ หว่านเลย หว่านแล้วก็รดน้ำล้างออก รดน้ำตาม แล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงกับ กันเชื้อรา ยามปลูกมันจั่งบ่ มีปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะ สิ บ่ค่อยเป็นเชื้อรานะ นี่ <laughs> รดจนเซ เอาน้ำใส่ยางรดพี่น้อง บ่ได้เอาบ่รด ทางที่ดีก็คือ อั่น เปิดน้ำใส่บ่รด เราหิ้วรดเอาน่ะ มันจั่ง มันจั่งบ่เซแนวนี้ มันจั่งบ่ทั่ง ต้น บักพริก แปลงนี้หว่านก่อน แปลงนั้นหว่านรุน นี่ แปลงนี้ แปลงบ่ค่อยเสมอกันเนาะ มัน มันค่อย เบิ่งก็เขื่อนนี่เนาะ ก็ดีคือกันแต่เกินห่างๆเนาะมันจังต้นหมก แปลงนี่ นี่ ผักกาด ปลูกแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง บาน แล้วก็เฟืองปก แล้วก็ฉีดยา ฆ่า แมลง กันมดสิบินเจาะเมล็ด อันนี้ ผักชีหอม อันนี้ผักชีลาว อันนี้ ผักกาดหิน นะพี่น้อง เรียบร้อยโคตรเรียบร้อย อาบน้ำพักผ่อนนอนบัดนี้ค่ำแล้ว